ชาวนาสวดยับ มาตรการเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 ถูกชักเข้าชักออกเหมือนภาพลวงตา หลอกให้ดีใจไปวันๆ โอดต้องแบกต้นทุน หลังรัฐห้ามเผาฟาง กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร พบกันคลิปนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 20 มีนาคม 2568 กับกระผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ วันนี้นะครับ 20 มีนาคม 2568 นะครับ จากมาตรการโครงการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่ของรัฐบาล ที่มาถึงวันนี้ยังคงไม่มีความชัดเจนว่าจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่ หรือเมื่อไหร่ เพราะยังไม่มีการบรรจุเข้าวาระการประชุมของคณะรัฐมนตรีหรือครม. ทำให้มีเสียงสะท้อนจากฝั่งของชาวนาที่เริ่มมีความกังวลว่า ความช่วยเหลือที่พอจะสร้างความหวัง สงสัยว่าอาจจะต้องล้มพับลงอีกก็เป็นได้ ขณะที่ชาวนาเองยังต้องแบกรับภาระต้นทุนมากมาย จากข้อห้ามเผาฟางข้าวเพื่อลดมลพิษ PM 2.5 ชาวนาในพื้นที่ตำบลท่าพระ อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท เปิดเผยว่าเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าจะได้เงินช่วยเหลือตามมาตรการนี้หรือเปล่า เพราะที่รัฐบาลกำลังทำเป็นการขาดความจริงใจต่อปัญหาของชาวนา ชักเข้าชักออก ขาดความน่าเชื่อถือ ในขณะที่ชาวนาต้องทนแบกรับภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้น จากนโยบายห้ามเผา เพราะต้องเปลี่ยนจากการเผามาหมักฟาง ที่ต้องใช้เวลา 25-30 วัน และต้นทุนการจ้างรถไถมาไถกลบไถแปรสองรอบ รวมไร่ละ 1,000 บาท แต่มาตรการที่รัฐออกมากลับเป็นเหมือนภาพลวงตาที่หลอกให้ดีใจไปวันๆ ในขณะที่ชาวนาเองระหว่างหมักฟางขาดรายได้จากการทำนา คนในครอบครัวก็ต้องกินต้องใช้ หากรัฐบาลไม่มีเงินพอที่จะช่วยเหลือ ในขณะที่ชาวนาเองระหว่างหมักฟางขาดรายได้จากการทำนา คนในครอบครัวก็ต้องกินต้องใช้ หากรัฐบาลไม่มีเงินพอที่จะช่วยเหลือชาวนา ก็อยากให้ผ่อนปรนการห้ามเผาออกไป เพื่อให้ชาวนาได้ทำนา โดยไม่ต้องแบกต้นทุนการหมักฟางไร่ละ 1,000 บาท เพราะการเผาฟางของชาวนาดูเหมือนจะเป็นแพะรับบาปเรื่อง PM 2.5 มากกว่าการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุให้ตรงจุดอย่างแท้จริง ครับ กับผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยพ่อแม่พี่น้องชาวนานะครับ และก็ฝากไปถึงทางรัฐบาลนะครับ ก็ขอให้ชัดเจนนะครับ เรื่องการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะครับ ก็ขอให้นำเข้า ครม. และให้ชัดเจนว่าจะจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาได้ในวันไหนนะครับ ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง ได้นำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ